ปีนะผมวันนี้เราก็จะมาวิ่ง foodpanda ด้วยบิ๊กไบค์กันนะผมขาดทุนหรือกำไรเดี๋ยวไปดูกันนะผม1 ชั่วโมง 30 นาทีได้มา โอเคทุกคนกราบสวัสดีคนอยู่แล้วพวกผมเรา Mix Speed นะผมวันนี้เราก็จะมาวิ่ง foodpanda ด้วยบิ๊กไบค์กันนะผม มาดูว่าวันนี้เราจะขาดทุนหรือกำไรเดี๋ยวไปดูกันนะผม วันนี้ก็พากับเจ้า CBR ของผมเองนะครับผมนี่ โอเคเดี๋ยวเราไป เซตไมค์เซตอะไรไปก่อนนะครับไปผมตอนนี้เราก็ เปิดจับทริปก่อนนะครับเพราะว่าเราจะได้คำนวณกิโลนะ รถผมจะตกอยู่ที่19 กิโลต่อ1ลิตรนะครับ19 กิโลลิตรก็เดี๋ยวผมปรับทริปไว้นะครับ โอ้ทุกคนรออย่างนานครับเข้าแล้วนะเข้าซอยบ้านแสงดาวนะผมไปกัน ผมว่าผมต้องกลับรถไปทางโน้นหรือวะ กว่าจะได้ ตอนนี้เราใกล้ถึงนะครับแต่ผมจำไม่ได้นะว่าต้องทำยังไงบ้างมาแล้ว ได้รับออเดอร์เรา กล่องเล็กๆแต่ผมว่าโอเคเลยนะครับพอดีกับใส่น้ำใส่อะไรเลยนะ รับออเดอร์เสร็จยืนยันรับของ ไปส่งที่หมู่บ้านกอด ออแรกก็ตึงแล้วครับบ้านกอดนะครับ ไม่ท้อเลยนะ ไป ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วครับบ้านลูกค้า ออเดอร์มาแล้ว โอ้โห กาแฟแล้วทุกคน พระเจ้า โดนอเมซอนเข้าไปนะผมไม่รู้กี่แก้วนะ โอ้โห รับอย่างเร็วส่งใกล้ด้วยนะทุกคน เจ้า20 กว่าบาทนี่ไกลแน่นอนนะครับ foodpanda เย้เก้ ขอโทษทีครับพูดเป็นภาพ ส่งจากคนละเกินนะครับผม ทำเขาก็จะได้มา ใช้เขาอีกนะ ตอนนี้ท้อเลยนะครับ โดนน้ำไม่รู้โดนกี่แก้วเหมือนกันนะครับ ไม่มีร่มให้อยู่เลยนะรถข้างหน้ามี เกือบล่มเปิดร่มอยู่วะ มีร่มอยู่ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวผมขอไปรับกาแฟแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันตอนออกมาแล้วกันครับไป โอ้โหครับทุกคนสุดใต้สุดเหนือเลยทุกคนตะกี้ไปสุดทางตะวันออกเฉียงใต้นะครับตอนนี้ก็ ไปตะวันตกเฉียงใต้ตอนนี้ก็ทิศเหนือสุดเลยนะครับ กี่กิโลนะ เดี๋ยวผมดูนะครับกี่กิโล โคตรไกลทุกคน เผื่อๆมี 7-8 โล 7 โลครึ่งนะครับผม ป๊าดอย่างโหดแพนด้า โหดจริงนะครับ ผมไม่เอาอีกแล้วนะครับคันนี้มาวิ่ง เจ๊งกับเจ๊งเลยนะครับ <laughs> เอาหนะวันนี้มาวิ่งให้คนดูเป็นแนวทางเผื่อใครจะเอาบิ๊กไบค์วิ่งบ้างนะครับ คงไม่มีใครทำแล้ว เรื่องแบบนี้ ไม่ได้นะครับ ไม่คุ้มนะครับ สวัสดี
ครับ
ครับแพนด้าครับ
ครับ
ถึงแล้วครับผม
ครับครับครับสักครู่นะครับ
ครับผม 170 เดี๋ยวค่อยตัดตอนของผมเรื่องนี้เอาดีกว่าอัดไว้ก่อนนะเพราะว่า สั้นนะคลิป สั้นมากผมว่านะ วิชาคามหนึ่งนะ สองอนี่สุดจัดจริง สุดใต้สุดเหนือไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมหวังว่าน่าจะได้อีกสักอหรือว่าอซ้อนมาอีกสักอก็ ไม่เกิน5แน่นอนครับวันนี้170 บาทนะครับผม เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนนะ ก่อนที่ลูกค้าจะเมาจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ค่อยกดยืนยันทีหลังนะครับ ผมว่าผมน่าจะกิน ถึงแล้วนะ เดี๋ยวกาแฟปะครับ ได้ครับ 170ครับ ขอบคุณครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูออเดอร์ต่อไปกันได้อีกสักอหนึ่งอหนึ่งถึงสองอนะไป โอ้โหเจ๊แอร์นะครับ ผมเลื่อยมาแล้วนะ อันนี้18 บาท 25 สตางค์น่าจะขั้นต่ำแล้วนะครับ เฮ้ยผมว่าเยอะอยู่นะ แบต5นะครับเนี่ย18 บาท 25แต่ถ้าวิ่งไกลไปผมวิ่งใกล้ ตอนนี้ก็ได้ออเดอร์มาแล้วนะครับ ซ้อนกัน2ออเดอร์ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ซ้อนแล้วนะได้ยินเสียงร้านเขาติ้งติ้งลองสไลด์ refresh ดูนะครับ เรียบร้อยนะ โดนซ้อนมา15 บาท เยอะกว่า LINE MAN อีกนะครับออเดอร์ซ้อน15 บาทออเดอร์หลัก18 บาทก็ใกล้ครับวันนี้ส่งใกล้ถึง3 โลนะ เดี๋ยวเราไปส่งกันดีกว่าครับทุกคน ถ้าได้ใกล้แบบนี้แพนด้าคุ้มกว่านะ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปยังถนนหมายเลข
แต่ถ้าคำนวณระยะไกลนี่แพนด้าได้น้อย
หมายเลข
LINE MAN ได้เยอะนะครับผม ถ้าระยะใกล้เดี๋ยวนี้ผมว่าแพนด้าแบต2แบต1นี่น่าจะคุ้มกว่า LINE MAN ด้วยนะ เอ้ยอย่าน่าลุ้นว่ะทุกคน
เลี้ยวซ้ายเข้า
เดี๋ยววันเสาร์หน้าผมอาจจะขับแพนด้าก็ได้นะ แต่ก็สงสารรถอยู่นะ โอเคผมเดี๋ยวรอใกล้บ้านลูกค้าเดี๋ยว พักเลยนะ เดี๋ยวไปเจอกันเพราะว่าใกล้จะหมดกะแล้ว ส่ง2ออนี่เสร็จหวังว่าจะได้ออนะก็โอเคไป55ครับผม
แกนนะครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ข้าวผัดมาแล้วนะ เอาไม่ได้ไปกุญแจ ก็อยากให้เป็นออเดอร์นี้ก็พอแล้วเพราะว่าน้ำมันผมยังไม่ได้เติมนะ หวังว่าหมดออเดอร์นี้ผมก็จะพอแล้วนะครับ5 ออพอดีนะ ถ้ารวมซ้อนด้วยนะครับ ถ้ารวมซ้อนก็4 รอบแต่ถ้ารวมซ้อนก็5 ออนะครับ แจมยู5 ออ ชั่วโมงกว่า ผมว่าโอเคแล้วนะคนได้ตังค์ แต่ไม่ใช่รถคันนี้แล้วกันครับ ผมว่าอาทิตย์หน้าผมขับแพนด้าดูนะ เฮ้ยออเดอร์เขาเยอะกว่า LINE MAN ด้วยหรือว่าออเดอร์พอกันแต่ LINE MAN คนขับมันเยอะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าขับแพนด้าสักวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าวันไหนว่างน่าจะวันเสาร์
เข้าสู่ถนนหมายเลข
เพราะว่าอาทิตย์นี้ก็จะเก็บ เป็นขอบคุณครับเดี๋ยวต้องทำกัน อ๋อครับ ขอบคุณครับ โอเคผมตอนนี้ก็หมดกะกันแล้วนะครับ เรามาดูว่ารายได้เราได้ไปเท่าไหร่นะผม นี่ รายได้เราได้ไปเท่าไหร่ไปดูกันนะผม คิดต้องรอมาสรุปทีไปเดินมันมานะครับ แบต5นะผมได้ที่1 ชั่วโมง อะไรนะ1 ชั่วโมง 30 นาทีได้มา103 บาทนะผม เฮ้ยไม่ธรรมดานะผมว่าได้เยอะกว่าไลน์แมนด้วยซ้ำนะผม แต่เรามาคำนวณ การสิ้นเปลืองน้ำมันของผมกันนะครับผมรถผมมัน19 กิโลลิตรนะผม ระยะไมล์ตะกี้มัน59รวมไปกับบ้านผมอีก22 โล24 โล59 69 79 83 โลนะผม83 โลหาร19 83หาร19เครื่องคิดได้อยู่นะ83หาร19เดี๋ยวผมหาเครื่องคิดเลขแป๊บนะผม อัตราสิ้นเปลืองของเราคือ เราวิ่งทั้งหมด83 กิโล หาร19 กิโลลิตรเท่ากับ 4.3 ลิตร 4.3 ลิตรคูณ ราคาน้ำมัน 37.39 เดี๋ยวลบก่อนนะครับ เดี๋ยวลบ 4.3 ลิตร คูณกับ 37.39 เท่ากับค่าน้ำมันที่เราหมดไปในวันนี้160 บาทนะผมแต่เราได้มา103 บาทนะผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นประมาณเท่านี้ผมถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปต่อไปจะเป็นยังไงไว้ไปดูกันไปเลย